สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับ ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับพุทราพันธุ์นี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่นะครับ คุณผู้ชมเป็นพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับ คือลูกจะโตเหมือนนมสดนะครับ แต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสนะครับ ที่สำคัญคือปลูกง่ายมากแล้วก็ลูกดกมากครับ อันนี้ปลูกเจ็ดเดือนนะฮะ ปลูกแค่เจ็ดเดือนครับคุณผู้ชมลูกจะดกแล้วก็ออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับผม วันนี้วันที่สิบเก้าธันวานะครับ ลูกดกมากคุณผู้ชม สวนอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ ท่านใดสนใจมาเยี่ยมชมสวนนะ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า คุณชัยนะครับ ติดต่อหาคุณชัยคือผมเองนะครับ โทรมานัดเวลาล่วงหน้าได้เลยนะครับ คุณผู้ชม ดูความดก ดกมากนะฮะ ดกมาก ตอนนี้เก็บวันหนึ่งก็ได้เป็นตันเลยครับ ขายอยู่หน้าสวนโลละห้าสิบบาทนะครับ ขายอยู่ที่หน้าสวนโลละห้าสิบบาท ชมความดกฮะ แปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับ พุทราเกือบ สองพัน ต้นนะฮะ แปลงนี้ยี่สิบไร่ ดกจนกิ่งย้อยเลยครับ ดกจนกิ่งย้อยเลยแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ที่สวนคือดกแบบนี้เลยคือดกมากฮะ เก็บวันหนึ่งก็เป็นตันๆเลย โลละห้าสิบบาทครับ วันนี้วันที่สิบเก้าธันวาคมนี้เก็บมาจะเป็นเดือนแล้วนะฮะ ทยอยเก็บมาเรื่อยๆครับผม ทยอยเก็บมาเรื่อยๆ กว่าจะหมดก็ ปลายเดือนมีนาปีหน้าครับผม ได้เงินทุกวันครับ เป็นพืชประหลาด เป็นพืชมหัศจรรย์ เป็นพืชพลิกชีวิตเลยคุณผู้ชม แปลงนี้ยี่สิบไร่เนี่ยทำนานะฮะ ทำนาข้าวนะครับ แต่ว่าผลผลิตไม่ค่อยดี หรือถ้าผลผลิตดีก็ไม่ค่อยได้ราคาครับ ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพุทราพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ครับ เป็นพุทราพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับ คือลูกจะโตเหมือนนมสด แต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสครับ เวลาสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองทองสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ความดกฮะ คือดกแบบ อภิมหาดกอลังการดกเลยครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่ นะครับ ความดกครับ ดกมากฮะ โอ้ แบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะ ลูกเวลาสุกนะครับ สีนี้เก็บได้แล้วนะครับ หวานแล้วนะฮะ จะเป็นสีทองแบบนี้เลย นะครับ ลูกสุกจะเป็นสีทองแบบนี้เลย นะครับ ทำอยู่ยี่สิบไร่ฮะ น้ำก็ไม่ต้องลดครับ แต่ปลูกแรกๆก็ลดหน่อยนะ นะครับ แต่ว่าปีนี้แล้งครับ ไม่มีน้ำลด ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมดูครับ ดูความ ทนทายาทและความดกฮะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ครับ ดูฮะ คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่นาครับ ก็ยกล่องขึ้นสักนิดนึงนะครับ ให้มันเป็นพูนๆขึ้นนิดนึง แต่ถ้าใครมีพื้นที่แบบสูงๆเนี่ย พุทราชอบครับ ไม่ต้องลดเลยนะครับ นะฮะ ไร่หนึ่งปลูกร้อยหกสิบต้นครับ ปลูกห่างระหว่างแถวห้าเมตรครับ ระหว่างต้นสองเมตรนะฮะ จะได้ร้อยหกสิบต้นนะครับ จะเก็บแบบนี้ไปสองปีฮะ ปีที่สามจะตัดออกต้นเว้นต้นก็จะเหลือไร่ละแปดสิบต้นครับนี่ ได้เงินทุกวันเลยคุณผู้ชมครับ เป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชพลิกชีวิตพืชปลดหนี้ฮะ ปลูกแค่เจ็ดเดือนได้เงินฮะ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเป็นมะม่วง เป็นขนุนต้องรอ สองสาม ปีครับ เป็นมะพร้าวเนี่ยรอ หกเจ็ด ปีเลย แต่พุทรา เจ็ดเดือนครับ ปลูกเจ็ดเดือนนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าธันวาครับ กว่าจะเก็บหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าพอดีฮะ เก็บหมดทุกปีนะครับ เราจะตัดตอนะครับ ตัดต้นทิ้งฮะ นี่เห็นรอยตัดไหมครับ เราจะตัดต้นทิ้งให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ ให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ แล้วหลังจากตัดต้นทิ้งคุณผู้ชมครับ อีกเจ็ดเดือนครับ ได้เก็บอีกเหมือนเดิมฮะ ท่านใดอยากมาเที่ยวชมนะครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่าย ท่านใดอยากมาเที่ยวชมโทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผมชื่อคุณชัยนะครับ อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยที่อยากจะปลูกนะครับ มาเยี่ยมชมดูฮะ ดูความดกมันดกจริงๆนะครับ คือดกมากครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปลดหนี้ได้สำเร็จจากพุทราเลยครับผม